Honda Jazz โฉม GK สีเหลืองมะนาว รถตัวท็อป option จัดเต็ม ราคาโดนใจ โอ้เขาฝึก <laughs> จะมีอีกลูกปะหาที่กำบังหาที่กำบังหาที่กำบัง สวัสดีค่ะ นุ่นนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่รถโฟกัส Trust Me นะคะ ที่จะนำพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับรีวิวรถแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ นุ่นมีรถมานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ บอกเลยแต่ละครั้งเราไม่มีแบบแถวเลยนะคะ เราคัดแต่รถคุณภาพจริง ๆนะคะ มานำเสนอไปพบกับเจ้า Honda Jazz GK 1.5 SV ปี 2015 ตัวท็อปคันนี้กันเลย มากันที่ตัวด้านหน้ารถก่อนเลยนะคะ เห็นก็รู้เลยว่าคันนี้เป็นโฉม GK นะคะ รู้เลยว่าคันนี้เป็น Honda Jazz นะคะ มากันที่ตัวไฟของเขานะคะ เป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบนี้ ดูรับกับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านกระจังหน้านะคะ มีเป็นสัญลักษณ์ของ Honda นะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ดูตัดกับตัวรถสุดๆไปเลย แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ครอบที่ครอบไฟนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะทำให้ดูดุดันขึ้นไปอีกนะคะเพื่อนๆ คันนี้ติดกิ๊บกันชนมาให้ด้วยนะคะ ก็ โหจะบอกว่ากิ๊บนี้ทำให้ตัวรถดูเท่ขึ้นไปอีกนะคะ แค่กิ๊บ2ตัวฝั่งนี้มี2ตัวแล้วก็ฝั่งนู้นอีก2ตัวนะคะ ล้อของเขานะคะ คันนี้เป็นขอบ 15 แม็กนะคะ แม็กเป็นแม็กอลอยนะคะ จากโรงงานของ Honda เลยนะคะ แม็กสวยมากๆเลย ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่กับตัวกระจกเลย กระจกตัวนี้นะคะ สามารถพับไฟฟ้าได้ แล้วก็ปรับระดับอะไรเนี่ยก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้ว มีอะไรคะ มีกันสาดมาให้รอบคันเลยนะคะ ตัวกันสาดก็จะเป็นสีออก น้ำตาลเทาๆนะคะ แล้วก็คันนี้ติด ฟิล์มมาให้แล้วด้วยนะคะ ตัวฟิล์มก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวด้ามจับประตู ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นั่นก็คือสีเหลืองจ้า มากันที่ตัวด้านท้ายบ้างนะคะ ตัวด้านท้ายนะคะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ ก็คือดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ Honda Jazz เขาจะมีเอกลักษณ์ตรงไฟเลี้ยวนะคะ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ดูรับกับตัวรถแล้วก็ดูสปอร์ตเข้ากันสุดๆไปเลย อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้เป็นสปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ ติดมาให้แล้ว ตรงสปอยเลอร์นะคะ ก็จะมีไฟดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวว่าเห็นชัดเจนนะคะ ไฟเบรก ไฟฉุกเฉินมองเห็นชัดเจนแน่นอนนะคะคันนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นรถ 5 ประตู รถ 5 ประตูสามารถเปิดได้ไหม เปิดได้นะคะ ก็คือจะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้เลย ก็กด1ทีเนาะ แล้วก็นี่มันจะมีเป็นสัญลักษณ์แล้วประตูก็จะ อัตโนมัติแบบนี้เลย ตบมือสิคะ มากันที่ด้านหลังเนาะ ไหนๆก็เปิดประตูแล้วนะคะ ก็จะมีเป็น ตัวนี้ อันนี้จะเป็นคาร์ซีทนะคะสำหรับใครนะคะ ที่จะมี baby ไม่ว่าจะเป็น2ขาหรือว่า4ขานะคะ สามารถล็อกน้องไว้ได้นะคะ เป็นที่นั่งสำหรับน้องๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็น baby หรือว่าเป็นน้องๆที่รักของเราก็ได้นะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพับให้ดูนะคะ ให้เห็นภาพว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มากันที่ตัว อะไหล่นะคะ อะไหล่รถก็มีให้ครบเลย อะไหล่แม่แรงนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแม่แรง แล้วก็ด้านล่างแม่แรงนะคะ ก็จะเป็นตัว อะไหล่นี้ ไปต่อกันเลย โฉบเฉี่ยวมากคันนี้ สีก็เปรี้ยวสุดๆ อย่าลืมนะคะ รถโฟกัส <laughs> มาที่รถโฟกัสเท่านั้นนะคะ มากันถึงตัวด้านประตูนะคะ ก็บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรถตัวท็อปนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่เข้าใจระบบของ keyless ข้างประตูนะคะ ก็คือขอกุญแจหน่อยค่ะ กุญแจมา <laughs> นี่นะคะ กุญแจของเขานะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ก็จะมีปุ่มควบคุมแค่2ตัว ก็จะเป็นตัวล็อกกับตัวปลดล็อกนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีกุญแจติดตัวอยู่ที่ตัวนะคะ เราไม่ต้องกดจากตรงนี้ เราสามารถเอามือล้วงเข้าไปที่ประตูได้เลย นี่ เปิดได้เลยนะคะ ถ้าจะล็อกนะคะ ก็คือตรงนี้ได้เลย นี่ นี่ก็คือล็อกแล้ว หรือถ้าอยากจะปลดล็อกนะคะ ไม่ต้องกดนะ ไม่ต้องกด นี่ แค่นี้ รถตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ที่ทำได้บอกเลย ตัวไม่ท็อปก็คือจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปดู option ด้านในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นุ่นบอกเลยว่า Honda Jazz GK คันนี้ option แน่นมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาที่บริษัทรถโฟกัสจำกัดเท่านั้นค่ะ ส่วนของที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็คือ Honda Jazz GK คันนี้นะคะ กว้างมากๆเลย แล้วส่วนตัวเบาะนะคะ ของเขาเป็นเบาะหนังนะคะนี่ก็สูง 170 นะคะ ย้ำอีกรอบนึงขาไม่ชนนะจ๊ะ นั่งสบายนะคะ แล้วตัวเบาะนะคะ เบาะหนังนี้สามารถพับได้นะคะ ทางพับได้2แบบ เดี๋ยวนุ่นจะขึ้นให้ดูว่าพับยังไง ปิ้ง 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 <laughs> เป็นไงคะ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ใช้งานได้แบบคุ้มมากๆเลย บอกเลยว่ารถตัวท็อป เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ option ภายในรถนะคะ ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ขอสตาร์ทรถเป็นอันดับแรกเลย รีโมทนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นรีโมท อัตโนมัตินะคะ แล้วก็ขั้นตอนการสตาร์ทรถนะคะ เป็น push start นะคะ คันนี้แตะเบรกเบาๆนิดนึง แล้วก็กดจิ้มหนึ่งที ง่ายดายสุดๆไปเลย มากันที่ตัวส่วนคอนโซลด้านหน้ารถนะคะ คอนโซลด้านหน้ารถนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีเหลืองคือสวยสปอร์ตสุดๆไปเลย คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ตรงนี้ 1 ตัว แล้วก็ตรงนี้อีก 1 ตัว วันนี้งดบีบแตรนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็ตัวใส่เอกสารนะคะ คันนี้มีเล่มคู่มือแจ๊สการใช้งานให้ด้วยนะคะ เป็นที่ใส่เอกสารพวกประกันรถสำเนาเล่มรถ หรือว่าเอกสารภาษีพรบต่างๆนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกเนาะหน้าจอนะคะเป็น touch screen นะคะ ใช้ระบบสัมผัสนะคะ คันนี้สามารถใส่แผ่นซีดีได้นะคะ แล้วก็ต่อบลูทูธได้ด้วย เดี๋ยวนุ่นจะต่อบลูทูธให้ดูนะคะนี่กดเข้าไป audio นี่นะคะ ต่อบลูทูธแล้วก็เปิดบลูทูธในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าจะต่อบลูทูธนะคะ ก็คือต้องจอดรถอยู่นิ่งๆนะคะ ห้ามเคลื่อนที่นะคะ เพราะว่าเป็นระบบ safety ของเขา เขาไม่อยากให้เรากดหน้าจอหรือว่ากดคำสั่งอะไรเกี่ยวตรงนี้ในรถมากนักนะคะ ในเวลาขับขี่รถเนาะต้องจอดก่อนนะคะ นี่นะคะ จับคู่ อนุญาต เรียบร้อยนะคะ ต่อบลูทูธเสร็จแล้ว แล้วถ้าเราจะฟังเพลงเราสามารถกดได้เลยไหมกดได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะฟังผ่านจุกก็ได้ หรือว่าจะฟังผ่าน YouTube ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ฟังแบบคร่าวๆว่าลำโพงคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นไงคะ เยอะคันนี้เป็นตัวท็อปนะย้ำก่อนเลย มากันที่ตัวแอร์นะคะแอร์คันนี้เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ก็เป็นสัมผัสเหมือนกันนะคะ สามารถกดเพิ่มระดับพัดลม เบาระดับพัดลมตรงนี้ได้เลยนะคะ มีประมาณ 6 ระดับนะคะนี่ ประมาณนี้แล้วก็ปรับตัวแอร์ได้ว่าอยากให้แอร์โดนช่วงไหนของตัวนะคะ แล้วก็ปรับขึ้นลงอุณหภูมิตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มากันที่ตัวด้านล่างนี้นะคะ สามารถต่อสาย HDMI ได้ด้วย 1 ตัว ต่อ USB ได้ด้วย 1 ตัว แล้วคันนี้นะคะเป็นแบบ power outlet นะคะ 12 โวลต์กันไปเลยนะคะ ชาร์จแบต เร็วแน่นอน แล้วก็ตรงนี้ด้วย อีก 1 ตัวจ้า คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังเนาะตัดกับด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็ตัดกับตัวรถสีเหลืองก็คือเข้ากันสุดๆไปเลยนะคะ และที่สำคัญเอาใจสายชอบรถเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะนี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเพิ่มตัว S มาด้วยเป็นเกียร์ขับขึ้นเขานะคะ ตัว S นี้นะคะสามารถปรับเป็นตัว Paddle Shift นะคะ ปรับเพิ่มเกียร์ลดระดับเกียร์ตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ Cruise Control นะคะ ตัวควบคุมความเร็วนะคะ ให้คงที่ยามเวลาเราขับขี่เดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะคะ กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ควบคุมเสียง multifunction ลดเสียงเพิ่มเสียงผ่านพวงมาลัยตรงนี้ได้ สามารถกดรับสายวางสายผ่านตรงนี้ได้ด้วยนี่ เป็นไงล่ะ ล้ำสุดๆ พวงมาลัยเบานะคะคันนี้การันตีเลย มากันที่หน้าปัดเรือนไมล์นะคะคันนี้เวลาขับกลางคืนนะคะ ไฟนะคะก็จะเป็นตัวสีขาวตัดกับสีน้ำเงินนะคะ ดูแล้วสบายตานะคะ แล้วก็สปอร์ตแอบซ่อนความสปอร์ตไว้ทุกจุดเลยนะคะคันนี้ ย้ำว่าคันนี้เป็นรถ Honda Jazz GK ตัวท็อป option เต็มนะคะ option ก็ยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้เป็นไฟคู่หน้าให้ 2 ตัวนะคะ ด้านหลัง 1 ตัว แล้วก็กระจกบังแดดนะคะ มี นี่ ส่องสว่างให้ด้วยนะคะ มีทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมาก เพราะมีปุ่ม Eco Car ให้ด้วยนะคะ เน้นใช้งานคันนี้เหมาะค่ะนุ่นแนะนำเลย มากันที่แผงควบคุมประตูนะคะ กระจกนะคะเป็นพับไฟฟ้านะคะ อัตโนมัติ แล้วก็ประตูนะคะขึ้นลงออโต้นะคะนี่ เป็นไงคะ ขับไปนะคะอยากจะเปิดประตูก็กดติ้ง ได้เลย เป็นไงกันบ้างคะคันนี้นะคะ บอกเลยตัวท็อป option เต็ม เดี๋ยวนุ่นไปเผยราคาค่าตัวให้ฟังค่ะ ไปกันเลย เกลียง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 เอายัง เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเพื่อนๆได้ชม option เต็มๆ เน้นๆ กันไปแล้วนะคะ กับเจ้า Honda Jazz GK 1.5 SV ตัวท็อปสุดนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2015 นะคะ อยากยัง อยากรู้ค่าตัวหรือยัง ค่าตัวพร้อมที่จะยกสินสอดมาสู่ขอกันไปได้เลย รับรถกันไปเลยได้นะคะ นุ่นขอเผยราคาค่าตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ 495,000 บาท ซื้อนะคะเพื่อนๆต้องซื้อเพราะว่าเป็นรถตัวท็อปแล้วก็โฉมเนี้ยเป็นโฉม GK โฉมยอดฮิตแล้วก็เป็นโฉมที่คนตามหากันเยอะมากนะคะ หายากมากแล้วตอนนี้ถ้าอยากได้คันนี้นะคะ รีบจับรีบจองกันมาได้เลย ถ้าอยากได้รถคันนี้นะคะ ติดต่อกันมาได้เลยที่บริษัทรถโฟกัสจำกัดนะคะ มีให้บริการลูกค้าถึง 2 สาขานะคะ นั่นก็คือรถโฟกัสสาขาวงเวียนกรมประชา และรถโฟกัสสาขาตรงข้ามโลตัสจังหวัดลพบุรี ใดนะคะที่อยากจะตัดสินใจซื้อหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยที่บริษัทรถโฟกัสนะคะ หรือจะพาช่างนะคะ หรือว่าใครก็ได้มาช่วยสกรีนรถนะคะ เรากล้าการันตีว่ารถเราคุณภาพดีจริงค่ะ แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่ดูผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ อยากจะดูหรืออยากจะชม หรืออยากจะสอบถามข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้เลย เรามีเจ้าหน้าที่นะคะ ทีมที่ปรึกษาการขายนะคะ ที่พร้อมจะให้คำแนะนำให้ข้อมูล แนะนำเรื่องเอกสารนะคะ ตลอดจนลูกค้าได้รับรถกลับบ้านกันไปเลย แล้วถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่บริษัทรถโฟกัสของเรา เรามีบริการจัดส่งให้ฟรีถึงที่หน้าบ้านนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีธนาคารชั้นนำระดับประเทศนะคะรองรับครบทุกแบรนด์กันไปเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทีมที่ปรึกษาการขายของเรานะคะ เก่งแล้วก็มือเนี่ยอาชีพสุดๆไปเลยนะคะ แนะนำลูกค้าจนถึงขั้นตอนการรับรถกันไปได้เลย ออกรถได้ง่าย ๆ มาที่รถโฟกัสสิคะยังไงนุ่นก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญใครอยากดูรถ หรืออยากให้รีวิวรถคันไหน รุ่นไหน รถอะไร กดคอมเมนต์หรือว่าทัก inbox กันเข้ามาได้เลย นุ่นจะคัดแล้วก็งัดคันที่สวยที่สุดนะคะ มารีวิวให้ แต่ขอบอกนิดนึงว่ารถที่บริษัทเราสวยทุกคัน สวยทุกคันจริงๆ <laughs> ต้องมาซื้อที่นี่เท่านั้นนะคะ มาหานุ่นก็ได้ มาหานุ่นจะได้รถสวยๆกลับไป คันนี้ตัวท็อป แอบขายอีกแล้ว แอบขาย ขายจริงๆนะคะ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเลย ถ้าใครสนใจก็แวะกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ตึงตึงตึง เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อบูมบูม พี่สองคัดได้แล้ว ลืมพูดอะไรตรงไหนหรือเปล่า
ออกรถกับโฟกัส ง่าย นิดเดียว
เอกสารไม่ยุ่งยากซื้อคนเดียวไม่ใช้คนค้ำอนุมัติไวภายใน 2 ชั่วโมง เดลิเวอรี่ส่งฟรีถึงบ้าน เงื่อนไขเป็นไปตามข้อตกลงของบริษัทและธนาคารกำหนด